และก็ The Winner สนามแรก race แรก Honda Academy สองพันยี่สิบสาม มาใหม่ปองคุณเอี่ยมน้อย โอ้โหปีนขึ้นเลยนะครับน้อง <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วย อันดับแรกขอเรียนเชิญคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์ จาก Innovate Rubber นะครับ มอบช่อมะกอกเป็นยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี พร้อมหมวก ไอ อาร์ ซี ให้กับตำแหน่งที่สามแจ็คออกเล่ number four นะที่สาม
แม่อินเดียครับ นักขับจากสเปนครับ
และ
สเปน
มอบช่อมะกอกยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ให้กับตำแหน่งที่สองน้องไอโฟนหมายเลขสอง ครับ หมวกด้วยหมวกด้วย และก็ผู้ชนะ race แรก Honda Academy สองพันยี่สิบสาม สนามแรก น้องมะมายหมายเลขหกปองคุณเอี่ยมน้อย ครับ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุพิญญาอยู่ประยงจากคาราบาวเครื่องดื่มระดับโลกมอบของรางวัลให้กับน้องๆให้กับอันดับที่สามก่อนหมายเลขสี่น้องแจ็ค โอกเล่อันดับที่สองน้องไอโฟน และผู้ชนะน้องมะมาย และมาถึงช่วงสำคัญนะครับโล่รางวัล อันดับที่สามขอเรียนเชิญคุณ จุฑามาศอิมปริกานันท์จากไทยฮอนด้ามอบให้กับตำแหน่งที่สามน้องแจ็คโอกเล่
Check it, put your
ครับ เสียงปรบมือให้กับ นะฮะ ตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สองน้องไอโฟน และผู้ชนะเรสแรกน้องมาไม้ ครับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญ นะครับผู้บริหารจากไทยฮอนด้า นะครับ ไอ อาร์ ซี และก็ นะครับจากคาราบาวเครื่องดื่มระดับโลกนะครับคุณสุพิญญา ถ่ายภาพแล้วก็รับ รวมทั้งพี่ตุ้มด้วยและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ นะครับพี่โค้ดแล้วก็ พี่ประวัติเกศสุวรรณพี่ประกิตยงสวัสดิ์นะครับในฐานะนะฮะเป็นพี่ใหญ่นะครับที่ดูแลโครงการนี้มา อย่างต่อเนื่องยาวนานก็จะให้เกียรติถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วย
พี่ปานขยับ ชิดพี่จู่นิดนึง